บทสวดขอขมากรรม ถอนคำสาปแช่ง เปลี่ยนความติดขัดให้คล่องตัว เชื่อเรื่องเวรกรรมไหม กรรมที่ทำให้เกิด ระหว่างผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ บางคนกรรมก็อาจจะมาในรูปแบบของการเจ็บป่วย ทุกข์ใจ ฐานะยากจน คนรอบข้างสร้างแต่ความทุกข์ให้ ทำอะไรติดขัดไปหมด หากไม่ขอขมากรรม ก็จะยึดติด และเชื่อมโยงกันไปไม่จบสิ้น ในฐานะมนุษย์โลกคนหนึ่ง ที่ไม่มีทางรู้หรอกว่า เรานั้นมีกรรมใดติดตัวมา กรรมใดที่ทำให้เราทุกข์ แต่การขอขมานั้น จะเป็นตัวช่วย เพื่อไม่ให้เราผูกติดกับเจ้ากรรมนายเวร หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นไปทุกชาติภพ พระท่านสอนว่า ต่อให้เราจำไม่ได้ก็ตาม การขอขมากรรม เป็นการกระทำที่สมควรทำ ดังนั้นวันนี้ ปู่จันองค์ดำ จะรวบรวมวิธีการสวดมนต์ขอขมากรรม หรือบทสวดขอขมากรรม ถอนคำสาปแช่ง ที่ต้องบอกว่าสามารถสวดได้ตลอดเวลา เช้าค่ำ หรือเวลาสะดวก ปลอดโปร่ง หรือจะทุกวันพระ เพื่อทำจิตใจของเรา และสร้างความร่ำรวย คล่องตัว นอกจากนี้ยังมีการขอขมากรรม ถอนคำสาปแช่ง เพื่อเพิ่มความโชคดีให้กับตัวเรา บทสวดขอขมากรรม อุกาสะ อัจจโยโนพันเต อัจจขมา ยะถาภาเล ยะถามูลเห ยะถาอกุสเลเยมะ ยังกรัมหา เอวังพันเต อัจจโยโน ปฏิคันหัตถะ อายติง สวะเรยามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรม ที่ได้กระทำความผิดอกุศล เข้าสิงจิตให้กระทำผิด พูดผิด คิดผิด กายวาจาใจ เคยลบหลู่พระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์ พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ลบหลู่เทพทรงองค์เทพ และองค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ พระเพลิง พระพาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในหมื่นโลกธาตุ ในแสนโกฏจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละลายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ซุบซิบนินทา ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ชอบเพ่งโทษ แล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี วิบากกรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าเคยติดสินบนไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้าเหล่าเซียน พระองค์ใด ภูตผีปีศาจ อสูรกายยักษ์มารเหล่าใด เทพพรหมทุกชั้นฟ้า เจ้าพ่อ เจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ท่านใด ได้ไปแก้บนแล้วก็ดี หรือลืม ไม่ได้แก้บนก็ดี เจตนา หรือไม่เจตนาก็ดี เป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติ เป็นร้อยชาติ พันชาติ หมื่นชาติ แสนชาติ บัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิด ในการกระทำทั้งปวง ด้วยกายวาจาใจ ขอให้ท่านทุกรูปทุกนาม ทุกจิตทุกวิญญาณ ทุกภพทุกภูมิ โปรดงดโทษ อโหสิกรรมให้เป็นอภัยทาน ให้ขาดจากกันในชาตินี้ ข้าพเจ้าจะสำรวมระวัง ไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะกราบขอพรเพียงอย่างเดียว ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล ขอถอนคำอธิษฐานที่ผิด และคำสาปแช่งทุกชนิด ด้วยจิตริษยา อาฆาตพยาบาท ด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง จองล้างจองผลาญ เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ มีอวิชชา ตัณหา อุปาทาน มานะทิฏฐิ กิเลส โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ชอบอธิษฐานในสิ่งที่ผิดผิด ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ บทขอขมากรรมถอนคำสาปแช่ง อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฐานัง ปัจจุทรามิ ทุติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฐานัง ปัจจุทรามิ ตติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฐายัง ปัจจุทรามิ คำอธิษฐานใด คำสาปแช่งใดๆ ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถึงแก่ความวิบัติ พลัดพราก หรือถึงแก่ความตาย ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ หน้าถอน โมถอน พุทธถอน ทาถอน ยะถอน ต้องคำสาปให้มุ้ยมอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ หน้าศูนย์ โมศูนย์ พุทธศูนย์ ทาศูนย์ ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมูล ศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ ถาพุทโมนะ